สามสี่ เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ สาซันซื่อ เย้ยฟ้า เช่าเทียน ท้าดิน เทียวตี้ ได้ยิน ทิงเจี้ยน ถึงสวรรค์เต้าเทียนถัง ปิดถนนกวนลู่ เปิดสวรรค์เต้าไคเทียนถัง เทวดาเฉินเซียน ลงมาเชียร์เซี่ยไหลเฮอชัย เช่าเทียน เทียวตี้ ทิงเจี้ยน เต้าเทียนถัง กวนลู่ ไคเทียนถัง เฉินเซียน เซี่ยไหลเฮอชัย <laughs> สวัสดีค่ะ เอาเพลงอะไรมาฝาก ร้องเพลงอะไรอยู่เมื่อกี้นี้ ฟังแล้วงงไหม สวัสดีวันเสาร์นะ 星期六好 วันนี้เอาเพลงเย้ยฟ้าท้าดินในเพลงกีฬาสีมาฝากค่ะ เพลงกีฬาสีภาษาจีน ชื่อเพลงเย้ยฟ้าท้าดิน อันนี้เขียนแบบเต็มรูปแบบเลยนะ เขาเขียนว่าเช่าเซี่ยวเทียนคงเถี่ยว อะไรนะ เถี่ยวจั้นต้าตี้ ก็คือสะกดพินอินว่า CHAO เสียงสี่อ่านว่าเช่า XIAO เสียงสี่อ่านว่าเซี่ยว เทียนคง TIAN เสียงหนึ่ง KONG เสียงหนึ่ง เทียนคง เช่าเซี่ยวเทียนคง เย้ยฟ้า ท้าดิน เถี่ยวชั่นต้าตี้ ทีเถี่ยวก็ TIAO เสียงสามอ่านว่าเถี่ยวชั่น ZHAN เสียงสี่อ่านว่าชั่น ต้าตี้ก็ DA เสียงสี่อ่านว่าต้า DI เสียงสี่อ่านว่าตี้ เถี่ยวชั่นต้าตี้ ท้าดิน เฉียว เช่าเซี่ยวเทียนคง เถี่ยวชั่นต้าตี้ เย้ยฟ้าท้าดิน แต่พอเราร้องเป็นแบบเพลงกีฬาสีเราก็จะมาบีฟย่อสั้นลงเนอะตั้งแต่เริ่ม3 4ก็3ก็สั้น4ก็ซื่อ เย้ยฟ้า เช่าเทียน CHAO อ่านว่าเสียงสี่ CHAO เสียงสี่อ่านว่าเช่า TIAN เสียงหนึ่งอ่านว่าเทียน เช่าเทียน เย้ยฟ้า ท้าดิน เถี่ยวตี้ PIAO เสียงสามอ่านว่าเถี่ยว ตี้ DI เสียงสี่อ่านว่าตี้ เถี่ยวตี้ ท้าดิน ได้ยิน ทิงเจี้ยน TING เสียงหนึ่ง JIAN เสียงสี่อ่านว่ารวมกันว่าทิงเจี้ยน แปลว่าได้ยิน ถึงสวรรค์ <coughs> เต้าเทียนถัง เทียนถังคือสวรรค์ เต้าก็คือถึง DAO เสียง 4 อ่านว่าเต้า เทียนถังก็ TIAN เสียง 1 TANG เสียง 2 อ่านว่าเทียนถัง เต้าเทียนถัง ถึงสวรรค์ แล้วก็ปิดถนน กวนลู่ กวนก็ GUAN เสียง 1 ลู่ LU เสียง 4 อ่านรวมกันว่ากวนลู่ ปิดถนน กวนก็คือปิด ลู่คือถนน ปิดถนน กวนลู่ เปิดสวรรค์ เปิดสวรรค์ก็ไคเทียนถัง ไคเทียนถัง KAI เสียง 1 อ่านว่าไค แปลว่าเปิด เมื่อกี้นี้เขาบอกไปแล้วเทียนถัง TIAN เสียง 1 TANG เสียง 2 อ่านรวมกันว่าเทียนถัง เปิดสวรรค์ ไคเทียนถัง เทวดาเฉินเซียน CHEN เสียง 2 XIAN เสียง 1 เฉินเซียน แปลว่าเทวดา ลงมาเชียร์ เซี่ยไหลเฮอไฉ XIA เสียง 4 อ่านว่าเซี่ย LAI เสียง 2 อ่านว่าไหล เซี่ยไหลลงมา เชียร์ก็เฮอไฉ HE เสียง 1 CAI เสียง 3 อ่านว่าไฉ อ่านรวมกันว่าเซี่ยไหลเฮอไฉลงมาเชียร์ โอเคนะคะ เย้ยฟ้า เช่าเทียน ท้าดิน เถี่ยวตี้ ได้ยิน ทิงเจี้ยน ถึงสวรรค์ เต้าเทียนถัง กวนลู่ ปิดถนน เปิดสวรรค์ ไคเทียนถัง เฉินเซียน เทวดา ลงมาเชียร์ เซี่ยไหล เฮอไฉ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาฝากสนุกๆตามนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ หรือว่าได้รับความบันเทิงอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปพรุ่งนี้ว่าเป็นเพลงอะไรกันต่อนะคะ